ประเทศที่นับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีพยายามฆ่าเผ่ามังกรฟ้าอย่างคาโนะคุนิและเดรสโรซาถือว่าน่าเป็นห่วงมากพวกเขานั้นจะโดนหางเลขหรือว่าจะโดนพวกเผ่ามังกรฟ้าจ้องเล่นงานในภายหลังหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับอ่ะเราจะพูดถึงเหตุการณ์ล่าสุดของวันพีซกันหน่อยครับถึงเรื่องคดีร้ายแรงในดินแดนแห่งทวยเทพและความขัดแย้งกันเองของเผ่ามังกรฟ้านั่นเองนะเป็นการวิเคราะห์เพิ่มเติมจากมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ครับเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งในตอนนี้คือการที่เซนต์ชาร์ลอตนั้นมีการสั่งคูมะเพื่อทำการจับกลุ่มตัวชิราโฮชิอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าเซนต์ชาร์ลอตนี่ยังไงยังไงก็จะจับชิราโฮชิให้ได้นะ นี่ถ้าเกิดว่ากราฟอยู่นี่ก็ว่าเซนต์ชาร์ลอตแม่งเละแม่งเละทั้งเซนต์ชาร์ลอตแล้วก็คูมะนะครับผมแต่บังเอิญว่ากราฟไม่อยู่นะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วก็เกือบจะบานปลายเลยครับเพราะแน่นอนครับว่าพี่ชายของชิราโฮชิอย่างสามองค์ชายเองเนี่ยก็ต้องการที่จะปกป้องน้องสาวของเขาอะนะแต่ก็จะมีเหล่าราชวงศ์ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยพยายามที่จะห้ามปรามเหมือนกันครับเพราะว่าแหมถ้าเกิดว่าองค์ชายลงมือไปเนี่ยอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้อาณาจักรเงือกนั้นถึงคราวล่มสลายเลยก็ว่าได้ครับคือถ้าเกิดว่าอาณาจักรไหนเป็นศัตรูกับเผ่ามังกรฟ้าอาณาจักรนั้นมันก็ต้องเละอยู่แล้วนะแต่นั่นครับว่าเราองค์ชายคือไม่ได้ฟังอยู่แล้วครับจะพุ่งเข้าไปเล่นงานเซนต์ชาร์ลอตแต่ก็มีทางด้านคูมะเนี่ยโจมตีมาครับสามองค์ชายหลบได้นะแล้วก็กำลังจะพุ่งเข้าไปหาเซนต์ชาร์ลอตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะมีทางด้านมายอกาศเนี่ยมาคอยห้ามฟุคาโบชิเอาไว้นะครับซึ่งในจังหวะนี้เองครับเป็นช่วงเวลาที่หน้าสิวหน้าขวานหน้าหวาดเสียวเหมือนกันครับเพราะว่าไอ้เจ้าเซนต์ชาร์ลอตพอเห็นมายอกาศโผล่มาเนี่ยไอ้เจ้าเซนต์ชาร์ลอตมันก็มีการสั่งให้คูมานั้นฆ่ามายอกาศด้วยนะครับโอ้อันนี้ก็เรียกว่าเสียวเลยครับเพราะถ้าเกิดว่าเซนต์ชาร์ลอตฆ่ามายอกาศจริงนี่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกแน่ครับผมกับการที่เผ่ามังกรฟ้าฆ่ากันเองนะ แต่ว่าทางด้านคูมะนั้นครับยังไม่ทันจะได้โจมตีบรรยากาศหรอกครับก็มีทางด้านมอลลี่เนี่ยโผล่มาจากใต้ดินเลยครับมาทำการชิงตัวคูมะกลับไปหาคณะปฏิวัติครับส่วนทางด้านเซนต์ชาร์ลอตนั้นครับก็โดนทางด้านดอนไซแล้วก็เลโอเนี่ยโจมตีอะไรกันไปครับและแบบเป็นการโจมตีที่แบบหนักหน่วงอ่ะแม่งกด ulti อ่ะ <laughs> คือดอนไซเนี่ยใช้วิชารับหมัดแปดกระแทกมังกรเหล็กหมัดตะปูสว่านนะผมฟาดเข้าไปครับส่วนเลโอที่ใช้ท่าค้อนหางตัวแม่งจมดินอ่ะ <laughs> โหดเกินอ่ะโดยถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ครับไอ้ท่าโจมตีแบบเดียวชื่อเดียวกันเลยของดอนไซเนี่ยเป็นท่าที่เคยโค่นล้มลาวจีมาแล้วนะผม <laughs> จากการโจมตีครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าทำให้คนในพื้นที่นั้นเนี่ยโหวกเวกโวยวายเลยครับว่านี่มันคือคดีฆาตกรรมเผ่ามังกรฟ้านะพูดถึงคดีฆาตกรรมเผ่ามังกรฟ้าเป็นชื่อคุ้นๆนะครับเพราะว่ามันเคยถูกกล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่มังงะตอนที่ หนึ่งพัน ห้าสิบสี่ นั่นเองครับตอนนั้นเนี่ยอาจมีการพูดคุยกันในวงเสวนาของทั้งซาคาซึกิคิซารุรวมถึงหัวหน้ากองสืบสวนคดีอาชญากรรมแห่งกองทัพเรืออย่างคุโรอุมะนั่นเองนะตอนนั้นมีการพูดถึงคดีพยายามฆ่าเซนต์ชาร์ลอตและก็ยังมีการบอกด้วยครับว่าเซนต์บรรยากาศนั้นปล่อยให้คนร้ายหนีไปได้นะโดยในคดีนี้เนี่ยเดิมทีก็น่าจะเป็นทางด้านกองทัพเรือนะครับกำลังไต่สวนอยู่นะครับแต่ว่าก็มีพวกภาคีอัศวินเทพเนี่ยมาแทรกแซงคดีนี้พอมันเริ่มยุ่งยากขึ้นมาซาคาซึกิก็เลยปล่อยให้พวกภาคีอัศวินเทพนั้นมันจัดการไปเองเลยก็แล้วกันนะนะเมื่อเชื่อมโยงกันแล้วเราก็ได้รู้เรื่องราวที่แท้จริงนะครับว่าจากเนื้อหาตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่คดีพยายามฆ่าเซนต์ชาร์ลอตก็คงจะหมายถึงทางด้านดอนไซแล้วก็เลโอนะครับที่ไปโจมตีเซนต์ชาร์ลอตนะคือเดิมทีตอนแรกนะไอตอน หนึ่งพันห้าสิบสี่ ผมก็นึกว่าหมายถึงพวกแบบคณะปฏิวัติหรือเปล่านะผมที่บุกไปในแมรี่จัวแล้วก็แบบจะมีการพยายามฆ่าเซนต์ชาร์ลอตนะผมปรากฏว่าไม่ใช่นะผม ก็เป็นคนที่ไม่ใกล้ไม่ไกลตั้งไหร่นะผมไอ้เจ้าดอนไซกับเลโอนั่นเองครับที่พยายามฆ่าเซนต์ชาร์ลอตนะส่วนไอ้คนที่พยายามฆ่าเซนต์ชาร์ลอตก็มีทางด้านเซนต์บรรยากาศนะครับช่วยเหลือคนร้ายแล้วก็ปล่อยให้คนร้ายนั้นหลบหนีไปได้นะก็ตามสไตล์บรรยากาศอยู่แล้วครับบรรยากาศเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดของเผ่ามังกรฟ้าไปแล้วนะครับผมในปัจจุบันนี้นะก็เรียกว่าเป็นเผ่ามังกรฟ้าที่แบบเป็นคนดีดีเลิศประเสริฐศรีนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดเซนต์บรรยากาศนั้นเคยรอดชีวิตจากการช่วยเหลือของราชินีโอโตฮิเมะนั่นเองก็เรียกว่าเป็นหนี้บุญคุณของเผ่าเงือกด้วยเหมือนกันครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยเขาก็เคยสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะกับราชาเนปจูนครับว่าตลอดระยะเวลาการประชุมเจ็ดวันเนี่ยเขาจะคอยดูแลองค์หญิงชิราโฮชิเองนะในสถานะของเขาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไอสิ่งนี้แหละที่เขาพอที่จะทำให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้นะเป็นสิ่งที่เขาแบบดีใจมากเลยนะครับและเขาก็ให้การสนับสนุนให้การรับรองเลยครับว่าถ้าเพื่อเป็นการปกป้ององค์หญิงชิราโฮชินั้นเขาจะให้การรับรองให้การสนับสนุนและจะรับผิดชอบการกระทำทุกอย่างเพื่อปกป้ององค์หญิงชิราโฮชินั้นให้เองนะความขัดแย้งของเผ่ามังกรฟ้านั้นเป็นอะไรที่น่าติดตามน่ารอดูผลต่อไปครับคือถึงขั้นที่ว่าเป็นคดีความกันแล้วนะถ้าดูเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าตัวบรรยากาศเองเนี่ยคงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากพอสมควรแหละนะครับมีการถูกกล่าวหาว่าเขาเนี่ยปล่อยให้คนร้ายหนีไปได้ใช่ไหมครับเออมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีพยายามฆ่าเซนต์ชาร์ลอตครับแถมตัวบรรยากาศเองเนี่ยยังเคยทำร้ายครับเอาไม้ฟาดเซนต์ชาร์ลอตซะจนหน้าบู้หน้าเบี้ยวมาแล้วด้วยนะ <laughs> ถ้าดูจากการกระทำแบบนี้ต้องบอกว่าเซนต์บรรยากาศนั้นเป็นฝ่ายผิดได้เลยครับเพราะว่าก็จะเป็นทางด้านบรรยากาศฝ่ายเดียวนะครับที่เป็นผู้กระทำเซนต์ชาร์ลอตนะ ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะที่เซนต์ชาร์ลอตจะพยายามฆ่าบรรยากาศเหมือนกันนะจากการที่สั่งให้คุมะโจมตีบรรยากาศแต่ก็คือไอ้บุคุมะมันก็ยังไม่ทันจะได้โจมตีหรือว่าทำร้ายบรรยากาศอะไรแต่อย่างใดหรอกนะมันก็มีความเป็นไปได้แหละครับที่ทางด้านบรรยากาศเนี่ยจะต้องโดนบทลงโทษอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วครับเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีครับว่าเขาจะโดนบทลงโทษอะไรบทลงโทษนั้นเนี่ยมันจะร้ายแรงแค่ไหนนะการขัดแย้งการทำร้ายเผ่ามังกรฟ้าด้วยกันนะครับผมจะทำให้ตัวบรรยากาศนั้นเนี่ย ถึงขั้นถูกปลดออกจากการเป็นเผ่ามังกรฟ้าเลยไหมนะคือคดีระหว่างเผ่ามังกรฟ้าด้วยกันมันก็ไม่น่าจะได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะเอาจริงนะเกิดขึ้นทีมันก็แบบเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากๆนะนี่ยังดีนะที่แบบแค่มีคดีพยายามฆ่านะยังไม่ได้มีใครตายขึ้นมาจริงๆนะและอย่างไอตัวมายากาศเองเนี่ยก็เรียกว่าเกือบตายเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดว่าคูมะสามารถโจมตีมายากาศได้เนี่ยมายากาศอาจจะตายเลยในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ได้ครับการโจมตีของคูมะด้วยเลเซอร์เนี่ยมันโคตรจะรุนแรงอยู่แล้วนะมันก็คงเป็นโอ้โหเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับแล้วก็มองไม่ออกเลยครับว่ากับคดีที่เกิดขึ้นและความตายของเผ่ามังกรฟ้าถ้ามันเกิดขึ้นมานะครับเหตุการณ์มันจะจบลงยังไงนะคงต้องพูดถึงต่อถึงดอนไซแล้วก็เลโอนั่นเองครับเพราะว่าสองคนนี้ที่เป็นคนลงมือแล้วก็เป็นคนก่อคดีพยายามฆ่าเผ่ามังกรฟ้าเนี่ย <laughs> คือสองคนนี้เนี่ยเขาเข้าไปในแมรี่จัวได้ในฐานะกองกำลังแล้วก็คนคุ้มกันราชวงศ์นั่นเองครับดอนไซเนี่ยเข้าไปในฐานะทหารของประเทศคาโนะคุนินะส่วนเลโอเข้าไปในฐานะคนคุ้มกันราชวงศ์ของประเทศเรดโรซานั่นเองโดยบรรยากาศเองเนี่ยก็บอกครับว่าการที่สองคนนี้เนี่ยลงมือทำร้ายเซนต์ชาร์ลอตนั้นดีกว่าที่จะให้ฟุคาโบชิที่เป็นราชวงศ์ทำร้ายเซนต์ชาร์ลอตอยู่แล้วครับเพราะว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันเป็นโจรสลัดนะครับถ้าพวกเขากระทำความผิดพวกเขาสามารถหนีได้พวกเขาเนี่ยไม่มีอาณาจักรต้องมารับผิดชอบนั่นเองครับซึ่งก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีเหมือนกันครับแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเผ่ามังกรฟ้าแม่งโกรธแล้วก็พิโรธขึ้นมาเนี่ย กับการที่เลโอนะครับเออเป็นทหารของเดรสโรซาไซเป็นทหารของคาโนะคุนิเนี่ยผมมองว่าแม่งถ้าจะเอาเรื่องกันจริงๆแล้วก็แบบจะเกเรกันจริงๆนะประเทศคาโนะคุนิหรือประเทศเดรสโรซาเองก็มีโอกาสที่จะโดนหางเลขหรือว่ามีโอกาสที่จะโดนความโกรธเกรี้ยวของเผ่ามังกรฟ้าเล่นงานด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าเนี่ย แม่งก็เป็นทหารที่ติดตามราชวงศ์ของสองประเทศนี้มาไงใช่ไหมนะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับว่าสองอาณาจักรนี้นะครับเออจะซวยหรือเปล่าจะทำให้คนในอาณาจักรตัวเองนั้นเนี่ยต้องมีความเดือดร้อนจากการโดนกลั่นแกล้งของเผ่ามังกรฟ้าหลังจากนี้หรือเปล่าอะนะมีคนเคยสงสัยเหมือนกันครับว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันเป็นโจรสลัดนะทำไมมันถึงเข้าไปในเมริจัวได้นะคือถ้าเป็นกรณีของเลโอเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเลโอนั้นเป็นหนึ่งในพันธมิตรของกลุ่มหมวกฟางก็จริงอยู่ครับแต่ว่าตัวเลโอเองเนี่ยยังไม่ได้มีค่าหัวนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเป็นโจรสลัดหน้าใหม่กันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับยังไม่ได้เคยไปก่อวีรกรรมสร้างความเดือดร้อนอะไรหรอกนะยังไม่ได้มีค่าหัวอะไรกับเขาเลยครับแต่ว่าสำหรับกรณีของดอนไซนั้นครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งครับมีการระบุว่าดอนไซเนี่ยมีค่าหัวสูงถึงสองร้อยสิบล้านนะค่าหัวสูงขนาดนี้พ่วงด้วยดีกรีเป็นหนึ่งในกองเรือของกลุ่มหมวกฟางซะด้วยนะผมคนก็มีการตั้งคำถามสงสัยเหมือนกันครับว่า เดี๋ยวก่อนนะมึงชื่อเสียงขนาดนี้ค่าหัวขนาดนี้มึงหลุดเข้าไปในแมรี่จัวได้ยังไงครับในในเรื่องไม่ก็ไม่ได้มีการบอกมานะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะบอกด้วยเหตุผลอะไรไม่ก็ไม่ดูแล้วไม่ค่อยน่าจะได้สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่หรอกครับอ่ะถ้าอ้างว่าเฮ้ยดอนไซเนี่ยเป็นทหารรับจ้างนะ หรือว่าได้รับการยกเว้นเป็นกรณีพิเศษนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโจรสลัดแต่ว่าเป็นขุมกำลังของราชวงศ์เนี่ยให้เข้าไปเมริจัวได้แต่มันก็ต้องตั้งคำถามต่อว่าเฮ้ยปล่อยให้โจรสลัดค่าหัวขนาดนี้เข้าไปในเมริจัวต่อให้ราชวงศ์จะจ้างมาก็ดีนะครับหรือว่าเป็นพันธมิตรกับราชวงศ์ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ดีแต่ว่าจะไว้ใจได้ยังไงล่ะว่าพวกโจรสลัดพวกนี้เนี่ยโอ้โหมีชื่อเสียงขนาดนี้มีค่าหัวขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่ไปก่อความวุ่นวายในเมริจัวอะไรแบบนี้นะครับใช่ไหมซึ่งก็นั่นแหละครับผมสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็ทั้งดอนไซแล้วก็เลโอนะก็ไปก่อวีรกรรมในดินแดนแห่งทวยเทพกันทั้งคู่นะ สมแล้วนะครับผมที่เป็นลูกน้องของลูฟี่ครับแหมลูฟี่เคยซัดเซนชาร์ลอตมาแล้วก่อนหน้านี้ครับลูกน้องก็เอาบ้างนะผม ลูกน้องก็จัดบ้างนะผมไม่น้อยหน้าลูกพี่นะและไอ้เจ้าเซนชาร์ลอตนี่คือมึงเป็นอะไรเนี่ยประเด็นคือมึงอึดจังวะเนี่ยอะโดนโจมตีหนักหน่วงกันตั้งขนาดนี้มึงรอดได้ยังไงนะต้องบอกว่าตัวเซนชาร์ลอตคงไม่ได้ตายหรอกนะครับเพราะว่าในตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นแค่คดีพยายามฆ่านะครับแสดงว่าตัวเซนชาร์ลอตเนี่ยก็คงไม่ตายนะก็คงจะรอดนะครับผมแล้วก็ต้องอ่ะไปปฐมพยาบาลต้องไปพักฟื้นตัวอะไรกันไปนะต้องบอกว่าอึดจัดๆเลยนะส่วนเรื่องราวประเด็นปลีกย่อยอื่นครับบอนนี่ได้พบเจอกับซาโบในแพนเจียครับมันกลายเป็นว่าเออพอเราได้เห็นบทบาทของบอนนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ได้ถึงกับมีประเด็นสำคัญมากอะไรในเมรี่จัวสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบอนนี่เองเนี่ยจะไปช่วยคูมะใช่ไหมครับแต่ว่าอ่ะพอจะไปช่วยคูมะเสร็จปุ๊บบอนนี่เจอซาโบก็เลยให้หน้าที่ในการช่วยเหลือคูมะเป็นซาโบไปซะแทนนะครับเพราะว่าซาโบเนี่ยอ่ะเป็นคนของคณะปฏิวัตินะครับเป็นแก๊งเดียวกับคูมะอยู่แล้วนะครับเออก็ให้ซาโบจัดการในส่วนนั้นไปครับส่วนบอนนี่ครับก็ออกจากแมรี่จัวเพื่อที่จะไปหาด็อกเตอร์เวก้าพังเพื่อหาวิธีกู้จิตใจของคูมะที่เสียไปให้กลับคืนสภาพมาดังเดิมนั่นเองนะมันก็เลยกลายว่าจากข้อมูลที่เรารับรู้ในตอนล่าสุดนะครับบอนนี่เองเนี่ยไม่ได้ถึงกับขั้นไปพัวพันกับปัญหาใหญ่ๆอะไรสักเท่าไหร่ครับผมกับการบุกรุกเข้าไปในเมริจัวนะในตอนนี้เองเนี่ยพวกเหล่าทหารนะครับมีการพูดคุยกันครับว่าจำนวนทหารเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับและที่คนลดลงแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะไอ้เรื่องนั้นนั่นแหละนะเออก็มีคนเนี่ยดันไปเห็นห้องลี้ลับนั่นเองนะก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนลดลงนะผมคือเรียกว่าไงอ่ะคงจะตีความว่าคนที่ไปเห็นห้องลี้ลับนะอาจจะตายอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับในระหว่างที่พวกทหารพูดเนี่ยซาโบเองก็ได้ยินนะครับแล้วก็ดูมีท่าทีสนใจกับห้องลี้ลับที่ว่ามานี้ด้วยนะและห้องลี้ลับที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นห้องพิเศษที่ท่านอิมเนี่ยเอาไว้ใช้พักอาศัยอยู่แค่คนเดียวนะที่เราจะเห็นว่าแบบเป็นห้องโล่งๆใหญ่ๆใช่ไหมแม่งแม่งโล่งมากอะห้องที่แบบแม่งไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยอะงงมากว่าแม่งอยู่เข้าไปได้ไงนะ ตู้ยงตู้เย็นอะไรก็ไม่มีใช้ชีวิตอยู่ไงเตียงเติงเก้าอี้อะไรก็ไม่มีนะไอ้ท่านอิมเนี่ยนะไอ้ห้องลี้ลับที่ว่าก็อาจจะหมายถึงห้องนี้ก็เป็นได้นะการที่ห้องนี้ถูกเรียกว่าห้องลี้ลับเนี่ยทำให้เราพอเข้าใจได้อีกระดับหนึ่งนะครับว่า ในในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวเองเนี่ยมันก็มีความลับในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวซ้อนไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับเอออย่างเช่นห้องนี้นะครับการที่ถูกเรียกว่าห้องลี้ลับเนี่ยนั่นแปลว่าคนส่วนใหญ่ในแมรี่จัวเองเนี่ยคงไม่ได้รู้ถึงห้องนี้นะครับไม่รู้ว่าห้องนี้มีตัวตนอยู่จริงนะไม่รู้ว่าห้องนี้มีไว้ทำอะไรนะใครที่ไปรู้เข้าเห็นเข้าถึงห้องลี้ลับนี้นะผมก็มีอาจจะต้องจบชีวิตกันไปด้วยนั่นเองนะทิ้งท้ายกันไปอีกสักประเด็นหนึ่งครับคือตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าซาโบส่งกุญแจให้กับอีการ่างแยกคาราสึใช่ไหมครับอ่ะเป็นกุญแจที่จะช่วยปลดปลอกคอของคูมะแล้วก็เหล่าทาสนั่นเองครับคำถามคือฮาคิกรอกขั้นสูงเนี่ยมันสามารถทำลายปลอกคอเผ่ามังกรฟ้าได้ไม่ใช่เหรอทำไมซาโบถึงไม่พยายามช่วยพวกทาสด้วยการใช้ฮาคิกรอกขั้นสูงเนี่ยในการทำลายปลอกคอไปเลยล่ะเออมันจะดูแบบง่ายกว่าดีไหมเนี่ยไม่ต้องมาบุกรุกอะไรให้มันวุ่นวายนะมันมีขั้นตอนที่มันดูซ้ำซ้อนเสียเหลือเกินนะครับถ้าซาโบไม่ใช้ฮาคิกรอกขั้นสูงในการทำลายปลอกคอเนี่ยนั่นแปลว่าซาโบนั้นใช้ฮาคิกรอกขั้นสูงไม่ได้หรือเปล่าครับเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับคือต้องบอกว่าฮาคิกรอกขั้นสูงนะสำหรับผมเองนะมุมมองผมเองเนี่ยผมมองว่าฝีมือระดับซาโบนะเว้ยหัวบวกกับพลเรือเอกได้นะครับเป็นหมายเลขสองของคณะปฏิวัตินะฮาคิกรอกขั้นสูงผมมองว่าซาโบใช้ได้ว่ะแต่คราวนี้การที่ซาโบไม่ได้ใช้ฮาคิกรอกขั้นสูงในการทำลายปลอกคอเนี่ยซาโบอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับว่ามันมีวิธีการทำลายปลอกคอด้วยการใช้ฮาคินั่นเองนะเขาก็เลยเลือกที่จะไปเอากุญแจแล้วก็มาปลดปลอกคอด้วยวิธีปกติทั่วไปนะครับต้องบอกว่าไอการที่ช่วยเหลือทาสแล้วก็ปลดปลอกคอด้วยฮาคิกรอเนี่ยมันคงเป็นวิธีที่น้อยคนนะจะรู้เข้าใจไหม มันจะต่างกับกรณีของเลลี่อ่ะคุณลุงเลลี่เขาแบบเป็นคุณลุงสายเก๋าประสบการณ์สูงไงแบบ professional จัดๆนะครับเออรู้มากผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับมันก็เลยทำให้เขาได้รู้วิธีการพิเศษที่ใช้ฮาคิกรอกขั้นสูงนะครับในการทำลายปลอกคอนั่นเองนะส่วนซาโบเก่งแข็งแกร่งก็จริงอยู่ครับความสามารถก็มีรอบด้านเลยนะเพียงแต่ว่าตัวซาโบเองเนี่ยเขาคงยังไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ปลอกคอของเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันใช้ฮาคิกรอกขั้นสูงทำลายได้นะเออคิดว่าเป็นแบบนั้นนะนะอ่ะแล้วต่อไปนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นี่เองครับมาพูดคุยประเด็นเสริมครับถึงมังงะวันพีซตอนล่าสุดนั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ